สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูปอยใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะ ใน อี พี นี้นะคะจะมีแบบฝึกหัดให้ทำนะคะทั้งหมดสามหน้านะลูกแต่ว่าเป็น โยงเส้นบ้างนะคะแล้วก็เอาเติมคำบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ มาดูด้านบนนะคะ ของหน้าที่สามสิบนะคะเด็กๆเปิดหน้าที่สามสิบนะ ด้านบนโยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่เข้าคู่กัน เด็กๆเคยทำในบทอื่นแล้วบทนี้ก็จะเป็นคำของอักษรสูงนะคะ มี ตัวอย่างให้ข้อแรกนะคะ เดี๋ยวเราต้องอ่านคำแล้วก็โยง นะคะโยงคู่นะ จับคู่กับภาพให้มันสำคัญสัมพันธ์กับคำนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านก่อนเนาะ ขอขอขอโทข้อ ขออขอขอโทข้อ มออือมือ ข้อมือ ฝอเอาเฝาเฝาโทเฝ้าฝอเอาเฝาเฝาโทเฝ้า ขอไอไขไขโทไข่ขอไอไขไขโทไข่เฝ้าไข่ไปดูเนาะรูปไหนต่อไปนะคะถอถอถอเอกทอ ถออถอถอเอกทอ พอแอแพ พอแอแพ ทอแพฟออาฝาฝาเอกฝาฟออาฝาฝาเอกฝา มออือมือ มออือมือฝ่ามือ กออกกออกอผอไอไผไผเอกไผ่ ผอไอไผไผเอกไผ่ กอไผ่ สออูสูสูโทสู้สออูสูสูโทสู้ สอเอือเสือ สอเอือเสือสู้เสือ ปออะปะ ปออะปะ ผออาผาผาโทผ้าผออาผาผาโทผ้าปะผ้า ด้านล่างนะคะหาทางให้เจ้าชายไปช่วยเจ้าหญิงออกจากปรา ปราสาทหน่อย นี่คือปราสาทใช่ไหมนี่ เจ้าหญิงและนี่คือเจ้าชายจะไปเส้นทางไหนนะคะมีทั้งหมดสามทางเนาะอ่า เดี๋ยวเด็กๆเอานิ้วลากก่อนในขั้นตอนแรกเนาะแล้วก็ถ้ามั่นใจว่าเส้นทางไหนค่อยลงด้วยดินสอนะคะจะได้ไม่ต้องลบเลอะเทอะนะคะ เมื่อโยงโยงไปต้องไม่มีเส้นไหนที่มาขัดขวางกัน การเดินทางเลยนะคะอ่า หาทางไปช่วยเนาะแล้วต่อไปนะคะคือหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะเด็กๆเปิดหน้าที่สามสิบเอ็ดค่ะ หน้านี้นะคะคำสั่งก็คือดูภาพแล้วเขียนวงกลมล้อมรอบคำที่ถูกต้อง จากนั้นนำไปเติมในช่องว่างดังตัวอย่าง อ่า ใช่ไหมคะมีคำให้เลือกก็คือคำในอักษรสูงนะคะผันได้สาม สามตัวนี้นะคะก็สามเสียงเนาะรูปสามัญเสียงจัตวารูปเอกเสียงเอกรูปโทเสียงโทเสียงตรีไม่มีนะคะรูปสามัญมีแต่ว่าไปอยู่เสียงจัตวาถูกไหมคะอ่า รูปสามัญไปอยู่เสียงจัตวาเนาะเสียงสามัญก็เลยไม่มีเสียงเนาะมีแต่รูปแต่ว่าไปอยู่ที่จัตวาซะแล้วอ่ะชออาชาชออาชาชาเอกชาชออาชาชาโทชา ฉาชาชา ปูทำอะไร ชาชานี่เป็นข้อตัวอย่างนะคะ อ่า แล้วก็อันด้านข้อที่สองเนาะขอไอไขขอไอไขไขเอกไข่ขอไอไขไขโทไข่ไข ไข่ ไข่ เธอมีจุดจุดจุดนะโจ ดูภาพนะคะต่อไปสอไอใส สอไอใสใสเอกใสสอไอใสใสโทไส้ใสใส่ไส้ โจเอาใจจุดจุดจุดสำลีสำลีคือ อ่าน้องเหมียวนะคะโจคือเด็กผู้ชายใส่หมวกเขียวนี้นะคะ ต่อไปนะคะสอเอียเสียสอเอียเสียเสียเอกเสียสอเอียเสียเสียโทเสีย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  อาเซียอา อาเซีย คนเสื้อเขียวเป็นไงลูกดูรูปแล้วอ่าเพลิงไหม้บ้านไหม้เลยใช่ไหมอ่า อาจุดจุดจุด แกจุดจุดจุด ใจอ่า เลือกคำมาใส่ข้อนี้ใส่สองคำเลยนะคะ อ่าต่อไปสอเอื้อเสือสอเอื้อเสือเสือเอกเสือสอเอื้อเสือเสือโทเสื้อเสือเสือเสื้อ จุดจุดจุดตัวนี้ใส่ จุดจุดจุดอ่าอะไรเอ่ย เลือกมาใส่สองคำเช่นกันนะคะถ้าเลือกสองคำก็ต้องวงกลมสองวงกลมกับคำนั้นๆนะคะอ่ามีสองวงเนาะ ต่อไปนะคะหน้าที่สามสิบสองนะ เด็กๆเปิดตามนะคะ หน้าที่สามสิบสองด้านบนดูภาพแล้ววงกลมคำที่มีความหมายตรงกับภาพมีทั้งหมดหกข้อนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งก่อนอ่าเขามีคำให้เลือกสองคำ นะคะสองคำในกรอบสีขาวเห็นไหมคะอ่า แล้วก็มีคำที่เขา กำหนดไว้ให้ตอเอาเตาเตาเอกเต่าถูกไหมอ่าแล้วเราจะเอาคำใดมาดีให้ให้ มันมีความหมายตรงกับภาพขอไอไข่ไข่เอกไข่ ขอไอไข่ไข่โทไข่ จะไข่เต่าหรือไข่เต่าอ่าเพราะฉะนั้นวงกลมคำให้ถูกนะคะ อ่าต่อไปพออีผี สอเอือเสือ สอเอือเสือเสือโทเสื้อจะผี จะผีเสื้อหรือผีเสือ อ่าเราจะผีเสื้อ ใช่ไหมคะ หรือว่าจะผี เสือ อ่า จะผีเสือหรือผีเสื้ออ่าเรื่องนะคะต่อไปนะ เด็กๆทำตามเลยก็ได้ลูกนะคะต่อไปข้อที่สาม อ่ามีคำว่าผ้ากำหนดไว้ให้หออหอ หอโทห่อหอหอหอเอกหอเราจะห่อผ้าหรือห่อผ้า ต่อไปข้อที่สี่ข้อที่ห้าและข้อที่หกครูปอยให้เด็กๆทำเองนะคะ ต่อไปด้านล่างนะคะดูภาพโยงเส้นจับคู่คำที่เข้าคู่กันแล้วเขียนคำที่ได้ลงในช่องว่างดังตัวอย่าง อ่าอย่างแรกเลยมาดูคำนะคะทั้งหมดห้าข้อนี้จะมีคำทางด้านซ้ายมือและคำทางด้านขวามือเมื่อเราโยงเส้นไป ให้ได้หนึ่งคำจากสองพยางค์ถูกไหมคะอ่าพอโยงไปได้หนึ่งคำเป็นคำใหม่ขึ้นมาเพราะนั้นคำใหม่ให้เขียนไว้ในบรรทัดที่เราโยงตัวสุดท้ายนะคะ อ่าอ่ามีตัวอย่างไว้ให้ก็คือข้อที่สองกอยไก่ไก่เอกไก่ ขอเอียเขียเขียเอกเขียสัมพันธ์กับภาพเห็นไหมคะ ไก่เขียก็โยงเส้นแล้วก็มาเขียนตรงบรรทัดนี้เนาะอ่ามาดูข้อที่หนึ่งยังไม่ได้ทำเนาะหออัวหัว หัวอะไรดีคำว่าเขียวไปแล้วไม่ต้องใช้นะคะขอเอาเขาเขาเอกเขา รอเอือเรือถอเอาเถาเถาโทเท่า ตอเอาเตาเตาเอกเต่าเราจะหัวเข่าหัวเรือหัวเท่า หรือจะหัวเต่าอ่าเด็กๆก็ต้องค่อยๆสะกดแล้วก็ อ่าให้ คำคำนั้นสัมพันธ์กับ กับภาพด้านหน้านะคะ ทั้งสามหน้านี้นะคะสามสิบ สามสิบเอ็ดและสามสิบสองฝึกทำนะคะ อ่าฝึกทำเนาะค่อยๆทำนะคะค่อยๆสะกดนะคะเราจะไม่ถามใครเราจะทำด้วยตนเองนะคะลูกถ้าเด็กๆอ่าอ่านมาตั้งแต่บทที่หนึ่งบทที่สองอันนี้คือบทที่สองที่อยู่ในอักษรสูงอ่าถ้าเราสามารถผันเสียงได้สะกดแจกลูกได้เด็กๆจะทำได้นะคะในสามหน้านี้นะคะ เพราะนั้น ให้เด็กๆฝึกทำนะคะไม่ต้องถ่ายรูปส่งมานะคะถือว่าอันนี้ให้ฝึกนะคะไม่มีการบ้านนะคะให้ฝึกกับกับตัวเองนะคะไม่ต้องส่งรูปใดๆมานะคะค่ะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ